ถึงแม้ว่าเธออาจจะดูอ่อนเยาว์และไร้เดียงสา แต่เธอคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ Mansion Incident อีกหนึ่งหญิงสาวผู้ฉลาดเป็นกรดและแข็งแกร่งจากเกม Resident Evil วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับ ยี่สิบห้า เรื่องน่ารู้ของ Rebecca Chambers ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนกันครับ Rebecca Chambers เธอคือหญิงสาวที่มีอายุน้อยที่สุดในหน่วย Stars ตำแหน่งของเธอคือทำหน้าที่เป็นนักเคมีและแพทย์ประจำหน่วย และเธอก็ยังเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากหน่วย Stars Bravo Team ด้วย รีเบคก้าเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งถ้านับเวลาตามปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เธอก็มีอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว เธอมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัม และกรุ๊ปเลือดของเธอคือกรุ๊ป เอ บี รีเบคก้าถือว่าเป็นหญิงสาวที่ฉลาดมากๆ เธอสามารถจบปริญญาตรีในสาขาเคมีได้ตอนอายุเพียง สิบแปด ปีเพียงเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่เธอเรียนจบ เธอก็ได้ถูกทาบทามมาให้ร่วมงานกับหน่วย Stars ในทันที ทำให้ในเกมภาคศูนย์และภาคหนึ่ง เธอก็มีอายุเพียง สิบแปด ปีเพียงเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่ารีเบคก้าจะเก่งกาจเรื่องเคมี ทว่าเธอนั้นก็ขาดประสบการณ์การต่อสู้และการใช้อาวุธปืน ทำให้ริชาร์ดไอเคน หนึ่งในสมาชิกทีมบาโว ได้รับหน้าที่ให้ช่วยฝึกฝนทักษะการต่อสู้และการใช้อาวุธให้กับเธอ กิจกรรมยามว่างของรีเบคก้านั้นก็คือการเล่นบาสเกตบอล เพราะเธอนั้นรักกีฬานี้เป็นอย่างมาก เธอมักจะชวนเพื่อนๆของเธอออกไปเล่นด้วยกันในช่วงวันหยุดเสมอรีเบคก้าปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Resident Evil ภาคแรก โดยเธอจะเป็นเพียงแค่ตัวละครสมทบในเรื่องราวเพียงเท่านั้น ก่อนที่เธอจะได้รับบทเป็นตัวละครหลักเต็มตัวในเกม Resident Evil ศูนย์ คู่กับบิลลี่โคเอนในปี สองพันสอง เดิมทีแล้ว Resident Evil ศูนย์ นั้นตั้งใจที่จะพัฒนาลงให้กับเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ ก่อนที่โปรเจกต์นี้จะถูกยกเลิกไป และถูกย้ายมาพัฒนาลงให้กับเครื่อง GameCube แทน ซึ่งดีไซน์ของตัวละครรีเบคก้าในตอนนั้น เธอจะสวมหมวกเบเล่สีขาว และชุดที่ใกล้เคียงกับ Resident Evil หนึ่ง ก่อนที่ดีไซน์ของเธอจะถูกเปลี่ยนมาเป็นชุดที่เราได้เห็นในปัจจุบันครับ หลังจากที่รีเบคก้าจากกับบิลลี่โคเอน เธอได้เดินทางมายังคฤหาสน์สเปนเซอร์ตามเบาะแส ซึ่งที่นี่เธอก็จะได้พบกับริชาร์ดไอเคน สมาชิกของทีมบราโว ทั้งสองได้เอาชีวิตรอดในคฤหาสน์นี้ไปด้วยกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะได้พบกับยอน อสรพิษที่ติดเชื้อทีไวรัส ซึ่งริชาร์ดก็ได้เป็นคนที่ช่วยชีวิตรีเบคก้าเอาไว้ จนทำให้เขาติดพิษและบาดเจ็บสาหัส และเราก็จะได้มาเจอเขานอนบาดเจ็บในเกมภาคแรกนั่นเอง Face Model ของรีเบคก้าในเกม Resident Evil ศูนย์ ปี สองพันสอง ได้แรงบันดาลใจมาจากนักร้องสาวชาวญี่ปุ่นอย่างคุณอายุมิ ฮามาซากิ ซึ่งเธอก็เป็นผู้ช่วยโปรโมทเกม Resident Evil ศูนย์ ให้กับทาง Capcom ในเวลานั้นด้วย แต่ทว่าตัวเกมภาค เอช ดี Remaster ในปี สองพันสิบหก Capcom ก็ได้เปลี่ยนโมเดลของเธอใหม่ให้ต่างไปจากเดิม นั่นก็เป็นเพราะอาจติดปัญหาด้านสัญญากับเธอนั่นเองหลังจากที่รีเบคก้า สามารถรอดชีวิตจากเหตุการณ์ Mansion Incident มาได้ เธอก็ได้เขียนรายงานส่งผู้กำกับไบรอันไอออนส์เกี่ยวกับสิ่งที่เธอได้เผชิญ พร้อมโกหกว่าบิลลี่โคเอนนั้นเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว เพื่อไม่ให้เขาต้องถูกตามล่าตัวอีกด้วย รีเบคก้าได้ออกจากเมืองแรคคูนซิตี้ไป ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไวรัสระบาด เธอได้ตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกในสาขาไวรัสวิทยา เพื่อที่เธอจะได้ใช้ความสามารถและความถนัดของเธอ ในการช่วยเหลือผู้คนและต่อสู้กับเหล่าไวรัสที่อาจถูกพัฒนาขึ้นมาในอนาคต ในเกม Resident Evil สอง ภาคต้นฉบับ หากเราเข้าไปยังห้องทำงานของหน่วย Stars และกดสำรวจโต๊ะของอัลเบิร์ตเวสเกอร์ถึง ห้าสิบ ครั้ง เราก็จะได้รับม้วนฟิล์มปริศนามา ซึ่งเมื่อเรานำม้วนฟิล์มนี้ไปล้าง เราก็จะได้พบกับรูปภาพของรีเบคก้าที่ใส่ชุดบาสเกตบอล เออเวสเกอร์เป็นคนยังไงวะเนี่ย ส่วนในภาครีเมคเงื่อนไขนี้จะแตกต่างกันออกไปเพียงเล็กน้อยครับ โดยผู้เล่นจะต้องกดสำรวจโต๊ะของอัลเบิร์ตเวสเกอร์ซ้ำอีกรอบ หลังจากที่เราได้รับอุปกรณ์เสริมปืน เราก็จะได้รับม้วนฟิล์มปริศนาที่เป็นรูปของรีเบคก้าใส่ชุดบาสเกตบอลในเวอร์ชันที่คมชัดระดับ โฟร์ เค แต่ถ้าคุณยังดื้อกดสำรวจโต๊ะทำงานของเวสเกอร์ซ้ำเข้าไปอีกครั้ง คุณก็จะได้พบกับไอเทมลับที่เวสเกอร์นั้นแอบซ่อนเอาไว้อีกหนึ่งชิ้น ซึ่งนั่นก็คือเครื่องโกนขนน้องชายอย่าง KAÏ Grooming ไอเทมที่ช่วยให้เวสเกอร์สามารถขจัดปัญหาการดูแลขนน้องชายได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องขนรุงรัง กลิ่นอับ และสิ่งสกปรกสะสม ทำให้ทุกวันของกัปตันเวสเกอร์สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ เพราะการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลน้องชายโดยเฉพาะ มันก็ทำให้เวสเกอร์ตัวน้อยปลอดภัยจากอาการบาดเจ็บต่างๆ เพราะ KAÏ Grooming ให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยด้วยนวัตกรรม SafeTech ซึ่งผมได้ลองใช้ด้วยตัวเองแล้วบอกเลยว่าดีสมคำล่ำลือจริงๆ แถมยังทำความสะอาดง่ายอีกด้วย พิเศษโปรโมชั่น สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ จากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาท พร้อมแถมใบมีดให้ด้วยนะ หลังจากจบ Resident Evil ศูนย์ ไปเนี่ย เราก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตารีเบคก้าอีกเลยนับตั้งแต่นั้น ซึ่งเราก็จะได้พบเจอกับเธออีกครั้งในละครเวทีอย่าง Biohazard The Stage ที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเนื้อเรื่องของละครเวทีนี้ก็ถูกนับรวมเป็นเนื้อเรื่องหลักของเกมด้วย โดยเราจะได้รู้ว่ารีเบคก้านั้นได้กลายมาเป็นศาสตราจารย์ และเป็นที่ปรึกษาของหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายทางชีวภาพอย่าง บี เอส เอ เอ ด้วย ซึ่งคนที่ชวนเธอมาเป็นที่ปรึกษาของหน่วยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ หากแต่เป็นพี่คริสเลดฟิลด์นักต่อยหินของเรานั่นเอง หลังจากนั้นรีเบคก้าก็ได้หายหน้าไปจากแฟนเกมอีกครั้ง และได้กลับมาในภาพยนตร์แอนิเมชันอย่าง Resident Evil Vendetta ที่กลับมาในลุคที่สวยเช้งขโมยใจหลายๆคนเลยทีเดียว โดยในภาคนี้รีเบคก้าจะได้รับการสนับสนุนข้อมูลจาก Blue Umbrella เพื่อช่วยให้เธอสามารถคิดค้นวัคซีนในการต่อต้านไวรัสชนิดใหม่อย่าง A ไวรัสลงได้ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือจงใจ ที่ใบหน้าของรีเบคก้านั้นดันไปคล้ายคลึงกับภรรยาของเกลนแอเรียสวายร้ายของภาคเวนเดตตานั่นจึงทำให้เธอตกเป็นเป้าหมายของแอเรียสที่ต้องการจะนำตัวเธอมาเป็นตัวตายตัวแทนของภรรยาตนเอง นอกจากรีเบคก้าจะตกเป็นเป้าหมายของแอเรียสแล้ว ในภาพยนตร์ภาคนี้รีเบคก้ายังได้ติดเชื้อ A ไวรัสด้วย ซึ่งในทางเทคนิคแล้ว A ไวรัสเป็นไวรัสที่เกิดจากการผสมกันระหว่าง T ไวรัสและปรสิตลาสพลากาส นั่นจึงทำให้รีเบคก้ากลายเป็นตัวละครหญิงที่สามารถรอดพ้นจากเชื้อ T ไวรัสและลาสพลากาสมาได้ หลังจากผ่านพ้นเหตุการณ์ที่นิวยอร์กในภาคเวนเดตตา รีเบคก้ายังคงได้กลับมาเฉิดฉายในภาพยนตร์แอนิเมชันภาคต่ออีกครั้งใน Resident Evil Dead Island ภาครวมทีม Avengers เวอร์ชัน Resident Evil ที่เธอก็จะได้เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่คอยสนับสนุนข้อมูลต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย ถึงแม้ว่ารีเบคก้าจะปรากฏตัวออกมาให้ผู้เล่นได้เล่นกันใน Resident Evil ศูนย์ ภาคเดียว แต่เรายังสามารถเลือกเล่นเธอได้ในโหมด Mercenaries ของ Resident Evil ห้า และ Resident Evil Mercenaries ทรี ดี ที่เธอจะกลับมาเป็นตัวละครพิเศษให้เราสามารถเล่นเธออีกครั้งได้นั่นเอง นอกจากเกม Resident Evil แล้ว รีเบคก้ายังได้ถูกรับเชิญไปเป็นตัวละคร ดี แอล ซี ในเกม Dead by Daylight ใน ดี แอล ซี ที่มีชื่อว่า Resident Evil Project W อีกด้วย ซึ่งใน ดี แอล ซี นี้เธอจะได้เป็นตัวละครผู้รอดชีวิตคู่กับเอดาวอง และฆาตกรก็คืออัลเบิร์ตเวสเกอร์นั่นเอง ถึงแม้จะมีภาพยนตร์ Live Action ออกมาหลายต่อหลายภาค ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Alice เวอร์ชัน Welcome to Raccoon City แต่รีเบคก้ากลับไม่เคยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกหยิบมาใส่ลงไปในภาพยนตร์เลยแม้แต่ครั้งเดียว นักแสดง Live Action เดียวที่ได้แสดงเป็นรีเบคก้าก็คือคุณลินดา จากฉาก Live Action สุดคลาสสิกในเกม Resident Evil หนึ่ง ภาคต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งปัจจุบันทางช่อง อาร์ โอ อี ก็ได้นำเธอกลับมานั่งเล่น Resident Evil หนึ่ง อีกด้วย ชินจิ มิคามิ ผู้ให้กำเนิดเกม Resident Evil เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขานั้นชอบตัวละครรีเบคก้าน้อยที่สุด เพราะคุณชินจิจะชอบตัวละครแนวหญิงแกร่ง และไม่ชอบสร้างตัวละครหญิงที่เป็นรองผู้ชาย ซึ่งในตอนแรกเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะใส่ตัวละครรีเบคก้าเข้ามาในเกมภาคแรกด้วยซ้ำ แต่ทว่าทางแคปคอมต้องการตัวละครน่ารักใสๆใส่เข้ามาในตัวเกมบ้าง ทำให้คุณชินจิก็ต้องน้อมรับการตัดสินใจของเพื่อนร่วมทีม ถึงแม้ว่าคุณชินจิจะไม่รักลูกสาวคนนี้เท่าไหร่ แต่เมื่อมีการโหวตตัวละครที่แฟนๆชื่นชอบมากที่สุดในซีรีส์ Resident Evil Rebecca ก็มักจะติดหนึ่งในสิบของตัวละครที่แฟนๆชอบมากที่สุดอยู่เสมอ และเธอก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนเกมชาวญี่ปุ่นชอบมากที่สุดอีกด้วย กาแฟแก้วโปรดของรีเบคก้าคือคาราเมลแมคคิอาโตเพิ่มช็อกโกแลตชิพพร้อมวิปครีม ซึ่งเธอได้เปิดเผยเรื่องนี้ให้เราได้รู้ในภาพยนตร์ Resident Evil Vendetta นั่นเองท่าประจำตัวสุดเป็นเอกลักษณ์ของรีเบคก้าที่เธอมักจะทำท่าสุดน่ารักนี้ในทุกๆภาคที่แฟนเกมน่าจะรู้กันเป็นอย่างดี ก็คือการชูนิ้วโป้ง ซึ่งก็เป็นการบ่งบอกว่าเธอนั้นโอเค เธอสบายดี และนี่ก็คือ ยี่สิบห้า เรื่องน่ารู้ของ Rebecca Chambers ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆให้รับฟังกันในวันนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็อยากจะถามเพื่อนๆกันหน่อยครับว่าเพื่อนๆชอบ Rebecca Chambers เพราะอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมอ่านกันบ้างนะครับ และยังไงก็ขอฝากเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เพราะเรื่องการดูแลน้องชายของตัวเองนั้น ถือเป็นเรื่องปกติของผู้ชายอย่างเราๆมากๆเลยครับ และตอนนี้ก็มีสีฟ้าและสีเบจใหม่ด้วยนะ ชอบสีไหนก็กดใส่ตะกร้ารอกันเอาไว้ได้เลย หากใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ปักหมุดได้เลย และผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ และทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกเป็นพลเมืองชาว Raccoon City ของเรากันนะครับ และถ้าคุณรักและคลั่งไคล้เกม Resident Evil ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์เกม Survival Horror แบบนี้ จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast กันนะครับ